เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในโลก ICT กับทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณในเปิดโลกสื่อสาร
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ 2 ซิม แล้วทั้งโทรโพสต์ไลฟ์ฟรีไปเลย 24 ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง 2 ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก AIS One Two Call
ชีวิตมักมีหลายด้าน รักหรือเลิก รุ่งหรือร่วง จะดีแค่ไหน ถ้าชีวิตคุณเลือกได้ เลือกเลย เลือกเปิดซิมเบอร์เสริมชีวิตแบบเติมเงินได้ง่ายๆ กับ AIS One Two Call เสริมพลังบวกรอบทิศ เสริมชีวิตรอบด้าน ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โชคลาภสุขภาพ และความรัก ครบจบในซิมเดียว โดย Man Magician เปิดเบอร์วันนี้ โทรหา 4 เบอร์คนสนิทราคาพิเศษ พร้อมและเน็ตฟรี 500 เมกนาน 7 วัน รีบเปิดเลย ใหม่ซิมเบอร์เสริมชีวิตจาก AIS One Two Call
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกสื่อสารวันนี้ 18 กันยายน 2563 เป็นวันศุกร์หรรษา แต่ไม่แน่ใจว่าจะหรรษาดีหรือเปล่านะวันนี้ เป็นวันแรกของการเฝ้าระวังนะคะ พายุโนอึลที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเอาไว้จะอยู่ในช่วงวันที่ 18 ถึง 20 กันยายนนี้ เรียกได้ว่าหลายๆพื้นที่ก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ ทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ตะวันออก ภาคใต้ เรียกว่า โดนกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะ ก็ถือว่าเป็น พายุระดับ 3 ที่ประกาศมามีผลกระทบกับไทยในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้ก็หลายพื้นที่ตกมาแล้วบ้างนะ แต่ว่าดูจากการ พยากรณ์แล้ววันพรุ่งนี้น่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ ในแต่ละภูมิภาคหลายจังหวัดรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลด้วยเช่นเดียวกัน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยและเฝ้าระวังเรื่องของโควิด ตอนนี้ก็มีการรายงานยอดผู้ติดเชื้อจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใน สถิติของผู้ติดเชื้อทั่วโลก ส่วนไทยวันนี้เท่าที่ตามรู้สึกว่าจะติดใหม่มา 7 คนนะคะ ก็ยังคงต้องตั้งการ์ดกันเอาไว้อยู่ ส่วนเรื่องราวอื่นๆที่เราจะมาติดตามกันวันนี้ที่เป็นประเด็นกันจริงๆ เทรนด์ Twitter ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของบัตรทองนะคุณผู้ฟัง ก็ถ้าเกิดคุณผู้ฟังเป็นคนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองหรือว่ารักษาในสิทธิ์ของบัตรทองอยู่ลองไปเช็คดูนะคะว่าตอนนี้ตกลงยกเลิกกันกี่ที่แล้ว เพราะดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นที่ค่อนข้าง มีการพูดคุยกันอย่างมากมายในโซเชียลมีเดียเลยทีเดียว ส่วนในแง่มุมของอุตสาหกรรม IT ปีนี้ถือว่าโดนหนักพอๆกันอาจจะได้รับผลกระทบน้อยกว่าอุตสาหกรรมอื่น แต่ก็ทำให้การเดินหน้าหลายๆเรื่องชะลอนะคะ ไม่ได้เป็นไปตามแผนสักเท่าไหร่นัก อย่างเรื่อง 5G เองเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของการ เฝ้าระวังเรื่องของโควิด แต่ว่า 5G ในประเทศไทยก็เปิดให้บริการกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มี 2 ค่ายที่เขาประกาศกันอย่างชัดเจน แล้วก็เดินหน้าขยายโครงข่ายนะคะ ก็คงจะได้เห็นอะไรที่เป็นพวกของบริการใหม่ๆเกิดขึ้น ตามความสามารถของ 5G ที่จะรองรับเทคโนโลยีต่างๆได้ เทรนด์ของโลกก็จะไปในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น 5G ในแง่ของการพัฒนาอุตสาหกรรม ในแง่ของการใช้งานทั่วไปเทคโนโลยีที่จะมาอย่างเช่น AI AR VR พวกนี้มาแน่ๆนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของบล็อกเชนที่ตอนนี้หลายๆประเทศเดินหน้ากันอย่างจริงจัง ล่าสุดก็เป็นที่ประเทศจีนที่ตอนนี้เตรียมที่จะนำเอาบล็อกเชนไปใช้กับระบบส่วนใหญ่ในประเทศ ถึงแม้ว่าจะเป็นการใช้งานแบบระบบปิดก็ตามนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ โดยที่ทางรัฐบาลจีนนะคะ เขามีโปรเจกต์ของการสร้างพื้นฐานของเทคโนโลยีบล็อกเชน ได้รับอนุมัติกันเป็นที่เรียบร้อยในการนำเครือข่ายสาธารณะ ของบล็อกเชนเนี่ยเอาไปสู่การใช้งานของผู้ใช้ชาวจีนนะคะ โดย Blockchain Based Service Network หรือเป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตสำหรับนักพัฒนาแอปพลิเคชันแบบกระจายอำนาจ เขามีแผนที่จะสร้างเป็นเครือข่ายสาธารณะ 24 เครือข่ายให้กับผู้ใช้ชาวจีน โดยจะเริ่มดำเนินการในช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายนปี 2020 เป็นต้นไปโดยนักพัฒนานะคะสามารถใช้กรอบทางเทคนิคที่อยู่เบื้องหลังเครือข่ายสาธารณะเหล่านี้เนี่ยเอาไปสร้าง แล้วก็เรียกใช้ตัวของแอปพลิเคชันแบบกระจายอำนาจตัวนี้เนี่ยแหละนะคะ เอาไว้สำหรับการตอบสนองวัตถุประสงค์ต่างๆ อย่างเช่น แพลตฟอร์มการจัดหาแหล่งเงินทุนสำหรับองค์กรขนาดกลางและขนาดย่อมเป็นต้น ส่วนเครือข่ายสาธารณะที่เราพูดถึงเนี่ยนะคะอาจจะแตกต่างไปจากดั้งเดิมนิดหน่อยก็คือหลังจากที่แปลเป็นภาษาท้องถิ่นสำหรับตลาดจีนแล้วเนี่ยมันจะทำให้มีการเขาเรียกว่าเป็นเหมือน decentralized public chains นะคะก็คือจะได้รับอนุญาตแล้วก็แทนที่โทเค็นของพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยด้วยการชำระเงินด้วยสกุลเงินหยวนของจีนเพื่อครอบคลุมค่าธรรมเนียมแล้วก็การทำธุรกรรมค่าฟรีต่างๆของเครือข่ายนะคะตรงนี้จีนโดยรัฐบาลเขาสนับสนุนเทคโนโลยีบล็อกเชนอย่างเต็มที่ก็ต้องการที่จะให้เป็นหับของการส่งออกเทคโนโลยีบล็อกเชนไปยังที่ต่างๆแต่ บล็อกเชนของจีนเนี่ย ไม่มีการกระจายอำนาจนะคะจากเครือข่ายสาธารณะอย่างเช่นพวกของ Bitcoin พวก Ethereum พวกนี้จะไม่มีก็อาจจะเป็นระบบปิดที่เขาใช้งานกันนะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอย่างพวกของ Bitcoin ที่เราบอกว่ามีบล็อกเชนเป็นเบื้องหลังเนี่ย มันเป็นระบบ Decentralized จริงหรือเปล่าเพราะว่าก็มีนักวิชาการบางกลุ่มเขาก็มีคำถามขึ้นมาเหมือนกันนะคะในเรื่องนี้ต้องบอกว่า อาจจะเป็นในแง่ของเชิงเทคนิคนะแล้วก็เรื่องของอะไรที่มันค่อนข้างลึกกว่านี้เดี๋ยวถ้าเรามีเวลาเราจะมา คุยกันในเรื่องนี้ก็แล้วกันนะคะแต่ว่าเรื่องของบล็อกเชนนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่มีการขับเคลื่อนกันอย่างจริงจังในปีนี้แล้วก็ดูเหมือนว่าจีนแล้วก็เกาหลีใต้จะเป็น2ประเทศที่มีการขับเคลื่อนกันอย่างจริงจังแล้วก็มีการรายงานออกมาเป็นข่าวสารให้เราได้รับทราบกันนะคะส่วนประเทศอื่นๆเข้าใจว่าก็เดินหน้าเทคโนโลยีกันอย่างต่อเนื่องนั่นแหละแต่ว่าจะอยู่ในแง่มุมไหนยังไงเท่านั้นเอง วันนี้ไปติดตามข่าวนะคะใน ข่าว section IT บ้านเราต้องบอกว่ามันก็ยังมีประเด็นที่ไม่ได้เป็นประเด็นใกล้ตัวของผู้บริโภคเท่าไหร่ก็จะเป็นอย่างเรื่องของการทดลองช่องทีวีที่เป็นช่องกีฬานะก็จะเป็นการออกมาให้ข่าวนะคะแล้วก็ประเด็นของการรับสมัครผู้ที่จะเข้ามาสมัครเป็น บอร์ดกสทช.ชุดใหม่ ก็จะอยู่ในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะนอกนั้นก็จะยังไม่มีเรื่องราวอะไรที่มันเป็นประเด็นหรือว่าเป็นเรื่องใหม่ขึ้นมาก็อาจจะยังไม่นำมาพูดถึงในรายการในช่วงนี้เท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันอย่างแน่นอนในช่วงนี้เดี๋ยวเราพักตรงนี้กันก่อนสักครู่คุณผู้ฟังในช่วงหน้าจะพาไปดูเกี่ยวกับการติดตามการออกกำลังกายของประชาชนผ่านทาง สมาร์ทวอชที่ประเทศสิงคโปร์แล้วถ้าเกิดทำได้ตามเป้ามีรางวัลให้ด้วยนะครับแนวคิดของเขาเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็เรื่องของ ใกล้ๆบ้านเราอย่างมาเลเซียด้วยเช่นเดียวกันวันนี้มีข่าวว่าจะยุติการให้บริการ 3G ทั่วประเทศในปีหน้าแล้วจะยังไงต่อไปเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาคุยกันช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ 2 ซิม แล้วทั้งโทร โพสต์ ไลฟ์ฟรีไปเลย 24 ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง 2 ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก AIS One Two Call
อยู่ที่ทำงานเป็นน้องใหม่
อยู่บ้านเป็นเซียนหุ้น
อยู่มหาลัยเป็นเฟรชชี่
อยู่บ้านเป็น CEO ส่งสินค้าไทยไปอินเตอร์
อยู่ออฟฟิศเป็นเลขา
อยู่บ้านเป็นแชมป์กีตาร์ระดับโลก เพราะเน็ตบ้านที่ดีที่สุดจะพาศักยภาพคุณไปให้สุดกับ AIS Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก 100%เร็ว แรงเหนือใคร พร้อม AIS Playbox ช่องดังระดับโลกที่สุดของเน็ตบ้าน AIS Fiber โทร 1175
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ
กลับมาคุยกันต่อค่ะ จากเหตุการณ์ที่สุดสัปดาห์นี้พวกเราอาจจะต้องประสบกันก็คือเรื่องของฝนฟ้าอากาศคุณผู้ฟังก็ไปดูในข่าวตามโซเชียลมีเดียนะคะรู้สึกว่าตอนนี้จะเข้าถึงแถวภาคอีสานแล้วมุกดาหารเขาบอกว่าเข้าบ่ายนี้ส่วนชาวกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงชาวภาคกลางอาจจะต้องลุ้นช่วงของหัวค่ำนี้นะคะว่าฝนจะมารับเรากลับบ้านหรือเปล่าส่วนวันพรุ่งนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะมีบางพื้นที่ที่ฝนตกหนักนะคะยังไงก็ติดตามข่าวสารของเหตุการณ์ต่างๆที่อยู่รอบตัวของเรานะคะรวมถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นประเด็นที่มีการรายงานข่าวกันสำหรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นวันที่ 19 กันยายนนี้นะคะส่วนในเรื่องราวต่างๆคุณผู้ฟังก็สามารถติดตามได้จากสื่อโซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อออนไลน์สื่อออฟไลน์ ยุคนี้เราอยู่ในยุคที่ข้อมูลหาได้ง่ายค่ะแล้วก็เรามีช่องทางในการเข้าถึงข้อมูลไม่ว่าจะเป็นในสมาร์ทโฟนหรือว่าใน ตัวของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล็ปท็อปอะไรก็ตามนะคะก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราอาจจะต้องมาให้ความสำคัญในประเด็นของฝนฟ้าอากาศเพราะว่าเราควบคุมไม่ได้ทำได้เพียงแค่ตั้งรับเฝ้าระวังเท่านั้นส่วนเรื่องของเทคโนโลยีนะคะต้องบอกว่าปีนี้หลายๆประเทศมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในโซนของอเมริกานะคะฝั่งตะวันตกเขาก็เริ่มมีการใช้โดรนในการส่งของกันเพิ่มมากขึ้น ล่าสุดที่เป็นรายล่าสุดเลยเนี่ยก็จะเป็นของ Amazon ที่จะทดลองใช้โดรนส่งของส่งพัสดุนะคะส่วนที่จีนเองก็มีการทดสอบโดรนเหมือนกันแต่ว่าเป็นโดรนที่เป็นพาหนะแบบมีคนขับก็เหมือนแท็กซี่โดรนคุณผู้ฟังได้แชร์ไว้ในแฟนเพจของรายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอยากรู้ว่ามันจะมี รูปแบบยังไง ความรู้สึกหรือว่ามุมวิวสูงจะเป็นยังไงนะก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะส่วนการใช้งานหรือว่าการทำงานโดยหุ่นยนต์อันนี้แน่นอนเราเห็นมากขึ้น ก็จะอยู่ใน การผลิตโซนของสายงานภาคอุตสาหกรรมซะส่วนใหญ่แต่ในอนาคตหุ่นยนต์อาจจะอยู่ในบ้านของเราก็ได้ทุกวันนี้มีบ้างแล้วประปรายถ้าจะเห็นก็อย่างเช่นหุ่นยนต์ที่เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นคุณผู้ฟังในอนาคตอาจจะมีหุ่นยนต์แม่บ้านนะคะหุ่นยนต์ผู้ดูแล ผู้สูงอายุหรืออะไรต่างๆแบบนี้ที่จะมีมามากขึ้นแล้วก็จะเข้ามาใกล้พวกเรามากขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องมาจับตาดูนะว่า ปีหน้าปี 2564 สถานการณ์ของโควิดจะเป็นยังไงจะดีขึ้นไหม ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการเดินหน้าของนวัตกรรมจะกลับมาเดินหน้าได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไร้อุปสรรคหรือเปล่านะคะส่วนเรื่องต่างๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังและแน่นอนว่าที่โปรยเอาไว้ในช่วงท้ายของเบรกแรกคุณผู้ฟังเป็นการนำอุปกรณ์ประเภทของ wearable นะคะเอามาใช้งานกันแล้วก็เอามาเหมือนเป็นการ กระตุ้นให้คนหันมาออกกำลังกายมากขึ้นโดยที่สิงคโปร์เนี่ยเมื่อเร็วๆนี้เพิ่งเปิดร้าน Apple Store สาขาใหม่เป็นสาขาที่ 3 แล้วก็เป็นสาขาที่มีความพิเศษก็คือเป็นร้านลอยน้ำล่าสุดนะคะรัฐบาลสิงคโปร์ร่วมมือกันกับ Apple ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับด้านสุขภาพโดยใช้ตัวของ Apple Watch Smart Watch ของ Apple เนี่ยแหละเป็นตัวเก็บข้อมูล โดยเขาจะมีการดำเนินการเป็นโครงการด้านสุขภาพนะคะ ก็คือเป็นการออกแอปพลิเคชันที่เขาออกแบบมาเพื่อส่งเสริมกิจกรรม แล้วก็ส่งเสริมพฤติกรรมให้ผู้ใช้งานชาวสิงคโปร์มีสุขภาพที่ดีโดยใช้ Apple Watch เป็นตัวเก็บข้อมูลของประชาชนที่ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการออกกำลังกายในแต่ละสัปดาห์ ไม่ว่าจะเป็นการเดินการว่ายน้ำฝึกโยคะออกกำลังกายประเภทต่างๆ แล้วก็ยังมีโหมดในการเตือนให้ผู้ใช้สมัครตรวจสุขภาพแล้วก็นัดฉีดวัคซีนอีกด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ทำให้คนเนี่ยหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้น เมื่อสุขภาพของประชาชนดี บุคลากรทางการแพทย์ก็จะลดงานลง ตรงนี้ถือว่าเป็นไอเดียเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจ เพราะว่าถ้าทำได้ตามเป้าที่วางเอาไว้ รัฐบาลมีรางวัลให้ ก็คือจะให้รางวัลเป็นเงิน สูงสุดนะคะ อยู่ที่ 380 ดอลลาร์สิงคโปร์ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเงินรางวัลสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 8,700 บาท ซึ่งมันเป็นเหมือนกิจกรรมที่เชิญชวนดึงดูดให้คนหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้น สิงคโปร์เองเขาก็มีระบบการดูแลสุขภาพที่ถือว่าดีเป็นลำดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมีแนวทางที่จะให้ประชาชนพลเมืองของสิงคโปร์หันมาใส่ใจสุขภาพหันมาดูแลสุขภาพด้วยตัวเอง ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยที่ตัวเองก่อนนะคะ ก็จะทำให้สุขภาพของประชาชนโดยภาพรวมเนี่ยน่าจะไปในทางที่ดีมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างช่วงโควิดเนี่ยก็มี หลายๆเทคโนโลยีที่ปรับมาใช้นะคะ อย่างเช่นแอปพลิเคชันติดตามประชาชนเพื่อหยุดการแพร่กระจายของโควิด-19 หรือแม้กระทั่งหุ่นยนต์ที่เป็นหุ่นยนต์สุนัขเนี่ยแหละคุณผู้ฟังเอามาเดินลาดตระเวนตามพื้นที่สาธารณะนะคะ อาจจะเป็นตามสวนสาธารณะ ไว้คอยกระตุ้นให้เกิดการทำ social distancing สิงคโปร์ก็เป็นประเทศแรกๆที่นำหุ่นยนต์สุนัขตัวนี้เอามาใช้งานกันนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจเอามาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังนะว่าที่สิงคโปร์รัฐบาลเขาค่อนข้างให้ความสำคัญด้านของสุขภาพ อันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องของบัตรทองวันนี้นะคุณผู้ฟัง เห็นแต่แฮชแท็กยังไม่ได้เข้าไปอ่านจริงๆเลยนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่ายกเลิกตกลงยกเลิกไปแล้วกี่ที่ แล้วที่สำคัญเลยเนี่ย ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเกิดความโกลาหลของ คนที่เข้าไปรับบริการที่เขาไม่รู้ว่าวันนี้สิทธิ์ถูกยกเลิกแล้วนะคะก็โกลาหลกันพอสมควร ส่วนที่สิงคโปร์นั้นก็เริ่มที่ต้นเหตุเลยคือการส่งเสริมให้ประชาชนมีพฤติกรรมที่รักสุขภาพหันมาสนใจสุขภาพมากขึ้นเอาเงินรางวัลเนี่ยเป็นเหมือนแรงจูงใจ คือถ้าดูจากเงินรางวัลมันก็ไม่ได้ถือว่ามากมายอะไรนะเพราะว่ามันก็อาจจะมีหลายเรทคุณผู้ฟังแต่ว่าถ้าสูงสุดก็อยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทบ้านเรานะคะก็ถือว่า เป็นจำนวนที่พอจะดึงดูดให้เหมือนกัน เหมือนการทำ challenge คุณผู้ฟังก็อาจจะดีกว่าที่จะไปลงทุนกับอะไรที่มันอยู่ปลายเหตุนะคะก็ลงทุนที่ต้นเหตุนั่นแหละให้ประชาชนรักสุขภาพกันไป ไอเดียนี้ ถึงแม้ว่าประเทศไทยของเราจะไม่มีแต่ว่าคุณผู้ฟังลองปรับเอามาใช้ในสเกลที่เล็กลงเอามาจูงใจให้ตัวเราดีกว่านะคะก็ลองดูค่ะว่าเทคโนโลยีหรือว่าอุปกรณ์ที่มีอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเราสามารถจะทำอะไรได้บ้างแล้วก็ จะเอามาช่วยดูแลด้านสุขภาพของเราได้ยังไงเพราะว่าตัวของอุปกรณ์ Smart Watch หรือว่าอุปกรณ์ที่เป็นพวก wearable ต่างๆไม่ต้องของ Apple ก็ได้คุณผู้ฟังแบรนด์อื่นๆที่มีขาย มีหลากหลายราคาหลากหลายเรทนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นในแง่ของการ ทำงานในด้านสายของสุขภาพพวก healthy อะไรต่างๆสำหรับคนที่ ใช้ชีวิตประจำวันออกกำลังกายไหมนะคะอาจจะมีโหมดการกระตุ้นให้เราขยับตัวบ้างสำหรับพนักงานออฟฟิศที่อาจจะนั่งอยู่กับที่มากเกินไปหรือว่าการวัดอัตราการเต้นของหัวใจการ จดบันทึกพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำได้นะคุณผู้ฟังถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้าได้มีอุปกรณ์ประเภทนี้ใช้งานอยู่กับตัวนะคะลองไปดูลองไปศึกษาดูก็ได้นะว่าอาจจะมีประโยชน์กับด้านสุขภาพของเรามากขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่สิงคโปร์นะคะก็เอามาเล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ฟังได้ติดตามส่วนที่มาเลเซียค่ะวันนี้พาไปปิดท้ายกับเรื่องของมาเลเซียนะคะมีข่าวว่าเตรียมจะยุติการให้บริการ 3G ทั่วประเทศในปี 2564 ก็คือปีหน้าแล้วจะหันไปมุ่งให้บริการ 5G แทน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเป็นแผนของการวางโครงสร้างพื้นฐานของทางมาเลเซียเขานะคะปัจจุบันนี้การใช้งานหลักๆก็อยู่ที่ 4G นั่นแหละสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 91.8% ของจำนวนประชากรทั้งหมดนะคะแล้วก็ 5G ก็เป็นอีกหนึ่ง ยุคสมัยที่กำลังจะเข้ามา โดยที่ มีการคาดการณ์ก่อนหน้านั้นแล้วนะคือ หลายๆประเทศเนี่ย ยุติการให้บริการ 3G ไปหลายที่แล้วเหมือนกันนะคะมาเลเซียก็จะเป็นอีกหนึ่งในประเทศที่มีการยุติการให้บริการ 3G เร็วๆนี้ไทยเองไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยยังมีพื้นที่ไหนที่เป็น 3G หรือเปล่าเพราะจาก การใช้งานส่วนตัวคุณผู้ฟัง ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามในประเทศเราเนี่ยแหละจังหวัดไหนก็ตามอยู่ที่ไหนสัญญาณ 4G ก็ขึ้น 3G อาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานกันแล้ว อันนี้โดยส่วนตัวนะคุณผู้ฟังที่มีประสบการณ์ดิฉันไม่แน่ใจว่าพื้นที่ไหนยังมี 3G อยู่ ก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นข่าวที่เมืองไทยที่บอกว่าเราจะยุติการให้บริการ 2G แต่ไปไปมามาเรื่องนี้ก็เงียบหายไปก็ไม่ได้ยกเลิกกันแต่อย่างใดก็เข้าใจได้ว่ามันอาจจะมีการใช้งานใน บางส่วนที่จำเป็นจะต้องใช้ 2G นะคะในการสื่อสารกันไม่ว่าจะเป็นอย่างพวกของพาสการ์ดพวกอะไรแบบนี้ที่ใช้คลื่นความถี่ที่อาจจะต้องมีการใช้งานอยู่ไม่ใช่แค่การสื่อสารอย่างเดียวแต่ว่า 3G เนี่ยคุณผู้ฟัง มันเป็น ยุคสมัยที่ต้องบอกว่ามันเริ่มต้นของการมาของ Data ที่เข้ามาใช้งานบน Smart Device แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยการใช้งานหลักๆมันเป็น 4G ก็พอเข้าใจได้ว่าทำไม มาเลเซียถึงประกาศที่จะยุติการให้บริการ 3G แต่ว่าเขาไม่ได้หมายถึงว่าปี 64 แล้วก็ยุติทั้งหมดทั่วประเทศนะคะทุกอย่างมันต้องเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆปิดนะส่วน การใช้บริการของ LTE หรือว่า 4G ก็จะยังใช้งานเหมือนเป็นพื้นฐานเป็นเบสต่อไปก็จะมีการปรับปรุงการให้บริการการอัปเกรดการสร้างไซต์ใหม่ๆเหมือนปกติ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยการให้บริการไฟเบอร์นะคะที่ประชาชนจะสามารถใช้ได้ที่ความเร็ว1 กิกะบิตต่อวินาทีอันนี้คือ โครงการคือเป็นเหมือนแผนการดำเนินงานด้านของการวาง Infrastructure ในมาเลเซียนะคะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะพาประเทศของเขาเนี่ยเข้าไปสู่การให้บริการ 5G ใน อนาคตที่ตอนนี้อาจจะมีการดำเนินการเพิ่มเติมอยู่แล้วนะคะก็ ในอนาคตอันใกล้ดีกว่าคุณผู้ฟังเราอาจจะเปลี่ยนการใช้งานหลักนะจากเดิมตอนนี้เป็น LTE ในจุดจุดหนึ่ง ก็ต้องมี 5G เป็นเบสนั่นคือ 5G แบบ Stand Alone มันเป็นเหมือนกันทั่วทั้งโลกนะคะก็ถือว่าเป็นแผนงานนอกจากปี 64 ยกเลิกทยอยยกเลิก 3G แล้วคุณผู้ฟัง ปี 2565 เขาก็จะเน้นการให้บริการ Fixed Wireless Access นะคะ เป็น บริการที่จะมาลดช่องว่างในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็เตรียมความพร้อมในการให้บริการอินเทอร์เน็ตแบบ 5G ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งแน่นอนว่า 5G ถ้าเข้าถึงทุกพื้นที่แล้วเนี่ย มันจะไป ช่วยเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้การใช้งาน 5G ในภาคการผลิตการเกษตรการศึกษาด้านสุขภาพขนส่ง เรื่องของ Smart City ในมาเลเซียมันเกิดขึ้นแน่นอน นั่นคือแผนงานที่เขาวางไว้ในตลอดระยะเวลาประมาณ 2 ปี ที่มีข้อมูล แต่เข้าใจว่าภายใน 3 ปี 5 ปีนี้ก็คงจะมีแผนที่ชัดเจนมากแล้วนะคะ ส่วนบ้านเราก็เดินหน้าเรื่องของ 5G อยู่นะ คุณผู้ฟังไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีข่าวแล้วมันจะไม่มีอะไร เพียงแต่ว่าการให้ความสำคัญของ 5G เนี่ย เราเน้นไปที่ด้านของ ภาคการผลิตก่อน ภาคอุตสาหกรรม ส่วนภาค เป็นเชิงพาณิชย์เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เห็นมากนัก เพราะหนึ่งเลยเนี่ย อุปกรณ์มันก็ยังมีไม่มากนะคะ การใช้งานแพ็กเกจอะไรต่างๆ มันก็ยังไม่ออกมา เดี๋ยวรอให้ออกมาเข้าใจว่าก็คงจะมีความคืบหน้า และถ้าหากมีความคืบหน้าเราจะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังอย่างแน่นอน คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ได้ในรายการเปิดโลกสื่อสาร ทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ ผ่านทางช่องทางไม่ว่าจะฟังผ่าน YouTube SoundCloud Podbean และ Spotify อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์คอนเทนต์นะคะ รวมถึงกด Follow ใน ช่องของ Podcast เราด้วยเช่นเดียวกัน และอีกหนึ่งช่องทางนะคะก็คือที่ facebook.com/telecomradio วันนี้เวลาหมดแล้ว ดิฉันและทีมงานลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้วันศุกร์หรรษาขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์ แล้วสัปดาห์หน้าเรามาติดตามเรื่องราวเทคโนโลยีไปพร้อมๆกันอีกครั้งสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ 2 ซิม แล้วทั้งโทร โพสต์ ไลฟ์ฟรีไปเลย 24 ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง 2 ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก AIS One Two Call
ชีวิตมักมีหลายด้าน รักหรือเลิก รุ่งหรือร่วง จะดีแค่ไหน ถ้าชีวิตคุณเลือกได้ เลือกเลย เลือกเปิดซิมเบอร์เสริมชีวิตแบบเติมเงินได้ง่ายๆ กับ AIS One Two Call เสริมพลังบวกรอบทิศ เสริมชีวิตรอบด้าน ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โชคลาภสุขภาพ และความรัก ครบจบในซิมเดียว โดย Man Magician เปิดเบอร์วันนี้ โทรหา 4 เบอร์คนสนิทราคาพิเศษ พร้อมและเน็ตฟรี 500 เมกนาน 7 วัน รีบเปิดเลย ใหม่ซิมเบอร์เสริมชีวิตจาก AIS One Two Call
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ